ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eagle of No มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ แอดไลน์ ไอ ดี แอท เอช เอ็ม คิว ศูนย์ ห้า เก้า เก้า ที อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eagle of No สวัสดีครับ พบกับ Eagle of No กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้นโปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
พระปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัลย์ จังหวัดชลบุรี ประกอบไปด้วยสามพิมพ์ และด้วยมีอายุการสร้างมากกว่าหนึ่งร้อยปี จึงทำให้มีการสร้างลอกเลียนแบบกันเป็นจำนวนมาก พระปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัลย์ มีประวัติเป็นตำนานเล่าขานเป็นส่วนใหญ่ ปีที่ท่านเกิดและมรณภาพไม่แน่นอน แต่พอสรุปได้ว่าท่านเกิดที่จังหวัดเพชรบุรี ประมาณปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสี่สิบหก ถึง สองพันสามร้อยห้าสิบเอ็ด อุปสมบทณวัดพระทรง จังหวัดเพชรบุรี และมรณภาพเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบ ถึง สองพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด การสร้างพระปิดตาหลวงพ่อแก้ว ท่านสร้างมาเรื่อยๆ น่าจะอยู่ในราวปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อย ถึง สองพันสี่ร้อยสามสิบ ซึ่งมีแบบพิมพ์มาตรฐาน เนื้อผง พิมพ์ตะกั่ว พิมพ์ลอยองค์ หรือที่เรียกกันว่า พิมพ์ปั้น รุ่นลากซุง เดิมหลวงพ่อแก้ว ท่านเป็นอริยสงฆ์ อยู่วัดปากทะเล จังหวัดเพชรบุรี ต่อมาท่านได้ธุดงค์ไปยังที่ต่างๆ เลียบชายฝั่งทะเลไปภาคตะวันออก และหยุดปักกลดที่อำเภอเครือวัลย์ จังหวัดชลบุรี ณ ที่นี่มีลูกศิษย์ลูกหาเคารพศรัทธาเป็นจำนวนมาก ชาวบ้านได้ร่วมใจกันอาราธนาหลวงพ่อแก้วให้สร้างวัดขึ้นที่หมู่บ้านเครือวัลย์ ในการสร้างวัดนี้เองคือที่มาของการนำซุงมาร่วมกันสร้างวัด และหลวงพ่อแก้วได้มอบพระปิดตาลอยองค์ให้แก่ผู้ที่นำซุงมาให้ พิมพ์พระปิดตาหลวงพ่อแก้วแบ่งได้ดังนี้ หนึ่ง พิมพ์มาตรฐาน พระปิดตาหลังแบบ พิมพ์ใหญ่ พิมพ์กลาง พิมพ์เล็ก สอง พิมพ์เนื้อตะกั่ว เป็นพระปิดตานั่งขัดสมาธิราบ ด้านหลังเรียบ ด้านหลังมีทั้งลงเด็กจาน บางองค์ก็ไม่ได้ลง สาม พิมพ์ปั้น เป็นพระปิดตาลอยองค์เนื้อผง เช่นเดียวกันกับพิมพ์มาตรฐาน เกิดจากการปั้นทีละองค์ ขนาดและรูปร่างจึงแตกต่างกันไป การสร้างพระปิดตาเนื้อผง หลวงพ่อแก้ว สร้างจากว่านมงคลร้อยแปด ผสมกับผงพุทธคุณ ผงตีนิสิงเห ผงปัทมัง ผงอิทเจ ผงมหาราช โดยเกิดจากการเขียนอักขระเลขยันต์ บริกรรมคาถา แล้วลบผงตามสูตร ผสมกับมวลสารที่หายาก เป็นที่กำเนิดแห่งความมหาเสน่ห์ เมตตามหานิยม เช่น ใบไม่รู้นอน ต่างชนิด ยอดสวาท ก้าฝากรัก เกสรดอกไม้ ก้าหลง ดอกบุญนาค ดอกนมแมว เกสรดอกไม้ต่างๆ ที่มีตัวผึ้งเข้ามาดอมดม ดินโป่งที่สัตว์ต่างๆเข้ามากิน ซึ่งเชื่อว่าเป็นเสน่ห์ ทำให้คนมาหารวมถึงไม้พญาไก่กุก เป็นว่านที่ไก่ตัวผู้จะคาบไม้นี้มาเพื่อเรียกไก่ตัวเมียเข้ามาหา ถือว่าเป็นไม้มหาเสน่ห์ และคล่องแคล่วเรื่องทำมาหากิน การนำมวลสารมาตากแห้ง แล้วบดให้เป็นผงให้ละเอียด ผสมเข้ากัน แล้วนำน้ำข้าวเหนียว น้ำรักเป็นตัวประสาน ก่อนจะกดลงแม่พิมพ์ สภาพโดยทั่วไป เนื้อหาจะมีลักษณะสีน้ำตาล สีแดง เนื้อละเอียด เมื่อผ่านสภาพการใช้งาน มักเกิดเม็ดลักขึ้น และเห็นเนื้อในละเอียดเป็นสีน้ำตาลดำออกแดง ในวงการมักจะเรียกว่าเนื้อกะลา เนื่องจากพระปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัลย์ทุกพิมพ์ มีมูลค่าเช่าหาในตลาดสูงมาก จึงทำให้มีพระปลอมเป็นจำนวนมาก ทั้งเนื้อผง เนื้อตะกั่วทุกๆพิมพ์ การพิจารณาความแท้ของพระปิดตาหลวงพ่อแก้วนั้น พิมพ์พระถูกต้อง เนื้อต้องใช้มวลสารที่สร้างพระต้องมาตรฐาน เพราะอายุการสร้างมากกว่า หนึ่งร้อย ปี ธรรมชาติความเก่า การแห้งจัดของเนื้อพระจะต้องสมดุลกันตามความจริง
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่